นะผู้อธิบายแผนมีความจำเป็นต้องอ่าให้ลึกนะครับอธิบายให้ชัดนะครับคำทุกคำให้ชัดเพราะว่าแต่ละคำถ้าไม่ชัดมันอาจจะเพี้ยนเป็นเรื่องของอ่าความชัดเจนตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแผนการตลาดเนี่ยครับเรามีความจำเป็นต้องพูดซ้ำๆนะครับฟังบ่อยๆนะครับวันนี้ท่านยังไม่เก็ตนะครับเพราะว่าผมฟังต้องเก้าสิบวันแล้วนะครับมันมีรายได้ผมก็อยากจะฟังครับอยากจะฟังซ้ำๆอย่างนี้ครับเป็นการถือโอกาสเรียกว่านะครับ อ่าเขาเรียกว่าการฟังถ้ามันมีประโยชน์นะครับมีรายได้นะครับตรงไหนนะครับขอให้บอกเถอะเรายังอยากไปฟังเลยนะครับแต่นะครับท่านไม่ได้ไปไกลครับท่านเพียงแค่เข้ารายกลุ่มนะครับเปิดเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าท่านจะได้พบกับของจริงก็คือบอร์ดบริหารบริษัท Wisdom นะครับแล้วก็จะเจอของจริงก็คือนะครับแผนบรรยายการตลาดแบบนี้ครับนะครับเราจะพูดทุกวันนะครับเพราะว่าเราไม่มี motivate นะครับเราเอาแต่เรื่องนะครับความจริงนะความเป็นจริงการจ่ายทุกอย่างนะครับเก้าสิบวันจริงๆผมอยากจะ ใช้คำนี้ครับ ผมทำเครือข่ายมาก็ ล้มเหลวมาเยอะนะครับ <laughs> นะครับนั่นก็คืออ่าของไม่จริงนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกต่อไปนี้ก็คือผมพยายามจับผิดทุกเครือข่าย เชื่อไหม เพราะผมเป็นนักลงทุนไงนะครับผมอยากจะจับผิดทุกเครือข่ายเลยนะครับแต่วันนี้ ผมกะเกิด การจับถูกครับ ผมมาจับ Wisdom จับได้ถูกเพราะว่า เก้าสิบวัน ไม่ได้ผิดเลยแม้แต่วันเดียว เห็นเห็นอะไรไหมครับผมพยายามจับผิดมาตลอดนะแล้วทุกที่ผ่านมามันก็ผิดเกือบหมดเลยผิดหมดเลยไม่ได้เกือบละผิดหมดเลยหลังเวอะแหวะขาดทุนต้นทุนในกระเป๋าเกลี้ยงเลยผมก็เริ่มต้น แพ็กเกจที่พันห้าผมก็อยากจะจับผิดอีกแหละนะเพราะว่าพันห้า มีที่ไหนจะโอนสิบห้าบาท ขยันโอนจัง โอ้โห Wisdom เนี่ยผมบอกเลยนะครับ สุดยอด บรอนเนี่ยครับพันห้าร้อยบาทผมเชื่อเลยครับ ไปโลตัส ก็หมดนะซื้อของใช้วันเดียวก็หมด แต่มา Wisdom เราเจอโอกาสนะ ผมถึงบอกพันห้าร้อยบาทมันไม่สามารถทำให้เรารวยได้ แต่ถ้าใครเอามาที่ Wisdom นะครับ คุณไม่ต้องเชื่อคนชวนคุณลองเลยระบบเนี่ยพันห้าร้อยบาทเขาจะโอนให้ไหมสิบห้าบาท นับไปเลยนะครับสองร้อยสิบวันผมนับแล้วเนี่ยเก้าสิบวัน ไม่เคยไม่ได้เงินสักวัน เพราะผมอยากจะจับผิดไงอันนี้เรียนตรงๆเลยวันนี้เราเป็นเจ้าของอ่านักลงทุนเราคือนักลงทุนนะครับเราก็ต้องการความเท็จจริงนะตรงนี้ครับ โอเคครับเนาะ ก็มันรู้สึก รู้สึกแบบว่าเอ่อ มันเจอของที่ใช่อ่ะแล้วรู้สึกทุกครั้งอ่ะเราก็พูดแบบเราไม่ต้องมา มีอ่าเขาเรียกมีโพยมีกระดาษมันท่องอ่านอะไรนะครับที่ผมพูดเนี่ยผมก็พูดตามความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆครับนะ ก็ ทำเครือข่ายแน่นอนครับทุกคนมาก่อนมาหลังไม่สำคัญนะครับแต่ทุกคนจะสำคัญที่ว่า ใครครับ ตัดสินใจมาเห็นแล้วลงมือทำเท่านั้นเองครับนะแต่ก็ดีนะครับสำหรับอ่าที่เรามีเขาเรียกว่าอะไร รุ่นบุกเบิกนะเพราะว่าจริงๆเครือข่ายแนวเนี้ยมีเยอะ ท่านเชื่อไหมภาคอินเวสเนี่ยมีเยอะมาก ไปค่ายไหนโอ้อย่าบอกหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยสองเปอร์เซ็นต์ก็มีนะอ่าสามเปอร์เซ็นต์ก็ยังมีเลยแต่ไม่รู้ว่าจะอยู่นานแค่ไหนนะภาวนาเถอะบางทีอ่ะ สองอาทิตย์ก็ไปแล้วนะครับอันนี้เราไม่ว่ากันนะเพราะของมันไม่จริงเราก็ไม่มีความจำเป็นต้องจะต้องไปจำนะครับแต่วันนี้แน่นอนครับมีคนเริ่มต้นอ่าที่ก้าวเข้ามานะครับก็จะมีอ่าพี่ท่านหนึ่งเดี๋ยวผมอยากจะให้ฟังนะครับอ่าเสียงเขาชัดกว่าผมดังกว่าผมด้วยนะเพราะพี่เขาอ่าเขาเรียกว่าผ่านอะไรมาเยอะนะครับพี่เขาเป็นทั้งนักเครือข่ายทั้งเป็นเจ้าของกิจการนะครับก็ถึงเวลาครับนะจะเอา รุ่นพี่นะครับหมอดูที่แม่นๆยังไม่เท่ากับรุ่นพี่ที่เขาทำมาแล้วเรามาลองฟังกันดูครับว่ารุ่นพี่คนนี้นะครับเขาจะบอกอะไรกับเราบ้างเรียนเชิญครับพี่กิตครับสวัสดีครับ
คุณครับพี่วีสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกชาว